คุณเคยคิดไหมว่าการแข่งขันฟุตบอลจะมีช่วงเวลาที่ทั้งทีมและแฟนบอลต้องลุ้นระทึกทุกนัด สำหรับชลบุรี เอฟซี ช่วงเวลาที่ว่านี้กำลังจะมาถึงเพราะโปรแกรม หก นัดถัดไปในไทยลีกของพวกเขาจะต้องเผชิญหน้ากับคู่แข่งสำคัญอย่าง บีจี ปทุม และบุรีรัมย์ ซึ่งเป็นทีมที่มีผลงานยอดเยี่ยมและแฟนคลับล้นหลามนี่คือบททดสอบที่จะบอกได้ว่าชลบุรีจะรักษาความหวังในการลุ้นตำแหน่งแชมป์ไว้ได้หรือไม่ แต่สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นคือความพร้อมของทีมชลบุรี ในช่วงนี้จะเพียงพอหรือไม่ หลายคนอาจมองว่าการเจอกับ บีจี ปทุมในนัดแรกคือความท้าทายที่แท้จริง เพราะทีมนี้มีแนวรุกที่เฉียบคม และเกมรับที่มั่นคงขณะที่การเจอกับบุรีรัมย์ในช่วงท้ายโปรแกรมจะกลายเป็นศึกช้างป่าต่อสู้กับมังกรไฟ ซึ่งทั้งสองทีมมีประวัติการแข่งขันที่เข้มข้นเสมอมา คุณคิดว่าแผนการเลือกผู้เล่นของโค้ชจะช่วยให้ชลบุรีผ่านด่านเหล่านี้ไปได้หรือไม่ หรืออาจมีนักเตะดาวรุ่งที่จะกลายเป็นฮีโร่ช่วยทีมในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง นอกจากนี้หากคุณต้องการติดตามข่าวสาร และโปรแกรมการแข่งขันล่าสุด สามารถแวะมาที่ เว็บไซต์ไทยรัฐ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช โฮม แหล่งข้อมูลครบวงจรที่อัปเดตทุกช่วงเวลา ไทยรัฐมันนี่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช มันนี่ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการเงินและการลงทุน ไทยรัฐช้อปปิ้ง เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช ช้อปปิ้ง ช้อปปิ้งออนไลน์ที่สะดวกและปลอดภัย ไทยรัฐ plus เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช plus ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช บริการเสริมสำหรับผู้ที่ต้องการประสบการณ์อ่านข่าวแบบพรีเมียม ไทยรัฐทีวี เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช ทีวี ดูข่าวสดผ่านช่องทางทีวี Mirror Thailand เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช มิเรอร์ไทยแลนด์ ดอท คอม สแลช สำหรับข่าวสารที่แตกต่างและลึกซึ้ง หากคุณสนใจข่าวฟุตบอล ฟุตบอลต่างประเทศ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช สปอร์ต สแลช ยูโรฟุตบอล ติดตามลีกยุโรปที่คุณชื่นชอบ พรีเมียร์ลีก เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช สปอร์ต สแลช ยูโรฟุตบอล สแลช พรีเมียร์ลีก ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช สปอร์ต สแลช ยูโรฟุตบอล สแลช ยูเอฟ่า บุนเดสลีกา เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช สปอร์ต สแลช ยูโรฟุตบอล สแลช บุนเดสลีกา กันโชเซเรียอา เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช สปอร์ต สแลช ยูโรฟุตบอล สแลช ซีเรีย ลาลิกา เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช สปอร์ต สแลช ยูโรฟุตบอล สแลช ลาลิกา เจลีก เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช สปอร์ต สแลช ยูโรฟุตบอล สแลช เจลีก ลีกอื่นๆ เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash eurofootball slash league ฟุตบอลไทย เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash thaifootball ทั้งข่าวทีมชาติไทยและไทยลีก ไทยลีก เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash thaifootball slash thaipremierleague ฟุตซอลไทย เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash thaifootball slash futsal ไทย คอร์บอโอเจ็ด เอไซกับ เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash คอร์บอโอขีดเจ็ดขีด เอ ขีดไซขีดกับ และสำหรับผู้ที่ต้องการวิเคราะห์ลึก คอลัมน์ เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash columnist บีบางปะกง เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash columnist slash บันเพคังสนามกีฬาแห่งชาติ เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash columnist slash thai underscore stadium กีฬาอื่นๆ เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash world sport มวยไทย เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash sport slash มวยไทย มวยโลก เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash sport slash boxing พร้อมทั้งชมคลิปไฮไลท์และวิดีโอเพื่อความบันเทิง วิดีโอ เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash video ไฮไลท์ เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash video slash highlight เรื่องรอบขอบสนาม เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash video slash ruan underscore rop underscore cop underscore senam ไทยรัฐเล่ากีฬา เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash video slash lao underscore killer เตรียมตัวให้พร้อมแล้วมาลุ้นไปกับชลบุรี เอฟซี ให้ได้ดูผลงานที่ดีที่สุดในฤดูกาลนี้ คุณคิดว่าชลบุรีจะผ่านการทดสอบนี้ไปได้หรือไม่ แบ่งปันความคิดเห็นของคุณตอนนี้เลย